ตัวนี้จะเป็นอาบูกาเซียนะเบอร์ 7000 นะครับเบอร์ 7000 อาบูเบอร์ 7000 นะครับสีแดงนะครับตัวนี้สภาพสวยนะครับได้มาสภาพค่อนข้างยังสภาพยังสวยอยู่นะครับนะครับ ชมนะครับ นะครับเนี่ยนะครับ ตัวสีแดงนะครับอาบูกาเซียนะครับ Made in Sweden นะครับ สวีเดนอาบูสวีเดนนะครับไล่ให้ชมสภาพ นะครับนี่นะครับ มีคลิกเสียงนะมีคลิกเสียงนะครับมีคลิกเสียง มีปรับหน่วงปรับคอนมีตัวเกียร์สายนะครับนี่บาบูเบอร์ 7000 นะครับนะ Made in Sweden โล่เงิน นะครับ สภาพตัวรอกนะครับถือว่าสวยนะตัวนี้นะ ได้มาสวยเลยนะครับเสาตัวเรียงสายต่างๆนะครับ เสานะครับ นะครับขาตัวขารอกนะครับ ครับเบอร์รอกนะ814 8697 87อ๋อ87นะครับ นะครับ นะครับ ถือว่าสภาพยังดูดียังสวยอยู่เลยนะตัวนี้นะครับอาบูกาเซีย นะครับ นะครับสตาร์ตุ้มนะครับ ครับแผ่นเพจแขนนะครับ สีดำนะครับ สภาพยังสวย knob นะครับโอเคนะครับอาบูกาเซีย knob นะครับ สภาพ <coughs> spool เนี่ยยังไม่ได้ดู spool spool นะครับลูก spool หลอดสีดำนะครับหลอดสีดำโลหะสีดำ นะครับลูก spool สวยๆนะยังสวยอยู่นะครับนี่ นะโชว์หมดนะไม่มีเอ็นปิดบังไว้ spool นะโชว์กัน ครับหมุนเลื่อนนะ spool เนี่ยนะ หยอดน้ำมันให้นะครับนะพร้อมนะครับใช้นะครับ นะครับหลอด spool นะครับ นะตัวเกียร์สายเรียงสายเนี่ยเดินวิ่งปกตินะครับไปกลับไม่ขัดไม่ค้างนะครับ เวลา free spool นะครับ นะครับเบอร์ 7000 นะครับนะ งานหน้าดินนะครับลงทะเลหน้าดินนะครับ นะครับตามสภาพความสวยนะครับสีแดงนะครับ ก็หา สีแดงหามายากมากส่วนมากจะมีแต่สีดำเข้านะครับสีแดงนานๆมีมาทีนะครับสภาพสวยๆแบบนี้นะครับนะ หมุนยังหมุนเลื่อนนี่นะยังหมุนเลื่อนอยู่เลยนะครับหน้ารอกนะครับโอ้กดไอ้ free spool นะครับเด้งดีนะครับ แป้นกดนะครับนะระบบเบรกนะครับคลายเบรกนะครับคลายเบรกนะครับถ้าเบรกไม่จับตัวนะครับนะอัดนะครับอัด นะอัดเบรกเข้าไปนะครับ นะครับเบรกนะครับค่อนข้างจะหนักนะครับเล่นเสร็จก็คลายออกนะ โอเคนะครับคลิกเสียงนะเดี๋ยวใส่เข้าไปนะฟังคลิกเสียง นะคลิกเสียง ประมาณนี้นะคลิกเสียงนะครับ โอเคนะครับพร้อมใช้นะครับ นะครับหยอดน้ำมันให้นะครับนะพร้อมใช้ได้เลยนะครับนะไปใส่ขึ้นสายขึ้นคันพร้อมใช้ได้เลยนะครับสภาพสวยนะ ครับอาบูนะครับเบอร์ 7000 นะครับเบอร์ 7000 นะสภาพสวยนะครับก็เปิด ตามสภาพนะตามสภาพแล้วก็ตามรุ่นนะครับนิดหน่อยนะครับไม่ถือว่าแพงนะครับ นะครับผมพยายามขายเปิดแบบ ที่ราคากันเองละนะครับนะก็อย่างที่พอผมมีกำไรได้บ้างนะครับ นะพอได้ดูได้เลือกได้ชมกันทุกคนนะครับนะได้ตัดสินใจกันทุกคนนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับรอกสวยนะครับตัวนี้นะ ครับพ่อค้าแม่ค้าก็ไปต่อได้นะตัวนี้นะ <laughs> นะครับประมาณนี้นะครับอาบูกาเซียนะครับเบอร์ 7000 สีแดงนะครับ